สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมว่านเศรษฐีวิลสันนะครับ เป็นไม้มงคล ที่นิยม ปลูกกันไว้ในบ้านนะครับ ที่มีความเชื่อกันมาแต่โบราณนะครับเป็นว่านมหาโชค นะครับผู้ปลูกจะมีโชคลาภนะครับเป็นศิริมงคลต่อบ้านเพิ่มทรัพย์เพิ่มฮวงจุ้ยบ้านนะครับ และ ยังเล่าขานกันว่านะครับในช่วงที่เขาออกดอกนะครับจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าผู้ปลูกจะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ สำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับ ก็จะขอเลขขอหวยในช่วงที่เขาออกดอกนะครับว่านเศรษฐีวิลสันออกดอก ก็จะมีวิธีกรรมต่างๆกันนะครับบางก็จุดธูป9ดอกนะครับก็ แล้วก็ขออธิษฐานให้เข้าฝันหรืออย่างอื่นที่ต้องการนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ปลูกว่านเศรษฐีวิลสันนะครับ จะทำให้โชคชะตาดีขึ้น ตามคำเล่าขานมาแต่โบราณนะครับ ครับหากท่านผู้ชมต้องการปลูกเสริมบารมีเพิ่มดวงเพิ่มทรัพย์เสริมทรัพย์ นะครับก็ลองไปหาซื้อปลูกนะครับ ตามร้านค้า ไม้ดอกไม้ประดับนะครับราคาก็จะเริ่มต้นที่หลักพันถึงหมื่นนะครับแล้วแต่ขนาดนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ เพื่อจะได้มี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตามความเชื่อของผู้ปลูกนะครับตามความเชื่อและพลังใจพลังอำนาจ พลังใจของผู้ปลูกนะครับ ความเชื่อนั้นสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับมันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับตามความต้องการของจิตใจนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปนะครับ ปลูกว่านเศรษฐีวิลสัน โชคลาภมหาละรวยนะครับ สวัสดีครับ